RMUT Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะพบกันนะคะทุกวันจันทร์อังคารช่วงเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะเจอกันเช่นเคยนะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะประเด็นข่าวสารของเราในวันนี้ค่ะกับรายการ RMUT Talk นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของการเปิดติวการเตรียมความพร้อมเรียนต่อมหาวิทยาลัยในวิชาชีพสถาปนิกโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติพูดคุยในสายกับเรานะคะรองศาสตราจารย์ดร.สรชา ไววรกิจอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาคุยกันนะคะอาจารย์กับเรื่องของการเปิดติวนะคะการเตรียมความพร้อมเรียนต่อมหาวิทยาลัยในวิชาชีพสถาปนิกแต่ว่าก่อนอื่นวันนี้มีโอกาสพูดคุยกับทางอาจารย์นะคะก็ต้องเรียนถามก่อนเลยนะคะว่าในเรื่องของการเรียนการสอนค่ะหลักสูตรของทางคณะสถาปัตย์ของเราเองค่ะอาจารย์คะเรามีสาขาหลักสูตรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ปัจจุบันปริญญาตรีมี2สาขาค่ะ มีเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม แล้วก็ สถาปัตยกรรมภายในค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนปริญญาโทนี่เปิดมาได้3เข้ารุ่นที่3ที่4แล้วค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
มี3หลักสูตรค่ะ
ค่ะตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วค่ะอาจารย์คะในแต่ละปีน้องๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยมีจำนวนมากน้อยยังไงไหมคะ
หมายถึงเด็กอบรมหรือว่า
เด็กที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรเอาเป็นหลักสูตรของการเรียนปกติก่อนค่ะ
ใน อ๋อ ค่ะ ก็ถ้าเป็นเทคโนโลยีสถาปัตย์ก็ถือว่า ประมาณ100คนนะคะ
ค่ะ
มี2ห้องนะคะ แต่ถ้าเป็นสถาปัตยกรรมภายในก็มี2ห้อง แต่ว่าจำนวนก็อยู่ประมาณไม่เกิน100อะค่ะ ประมาณ
ค่ะ
80บ้าง70บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนปริญญาโทก็อยู่เฉลี่ยประมาณไม่เกิน5คนค่ะ
อาจารย์ ค่ะ ไม่เกิน5คนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือต้องเรียกว่าเราจำกัดแค่ไม่เกิน5คนใช่ไหมคะปริญญาโทหรือว่า
อ๋อจริงๆจริงๆเป้าเราอยากได้15ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจาก
15 โอเค
ตอนนี้ที่มีอะค่ะ จะอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณสักประมาณ5คนนะคะ
ค่ะก็สำหรับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าในหลักสูตรของปริญญาตรีเองเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็สถาปัตยกรรมภายในนะคะอาจารย์ค่ะถ้าให้ขยายความอะค่ะคำว่าเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความเกี่ยวข้องยังไงอะคะระหว่างเทคโนโลยีกับทางสถาปัตย์อะค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นที่สาขาเราอะนะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้อะค่ะ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างอย่างตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ AI ใช่ไหมคะ เราก็มีในการเรียนการสอนนะคะ นักศึกษาจะได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นตัว 3D print ที่เป็น print แบบตัว objective อะค่ะ
ค่ะ
บางทีก็ทำแบบที่เป็น section model หรือบางทีก็จะเป็นแบบเขาเรียกไงเป็น wall ค่ะ section ก็สามารถมาปริ้นได้
อืม
เรามีเครื่องที่บริการ แล้วก็แต่ว่าต้องมา run คิวกับพี่ๆที่อยู่ในคลาสอะค่ะ แล้วก็ส่วนตอนนี้เดี๋ยวปีการศึกษาหน้าค่ะ ก็จะมีเครื่อง
ค่ะ
3D Print Concrete ที่จะรองรับสำหรับพวกทำการทดลอง แล้วก็สามารถ ใช้พวกแบบ Casper หรือบางทีก็เป็น Rhino อะค่ะ ที่เรียนกันในชั้นอะได้มา print 3D Print จริงๆอะค่ะ ก็เลยจะค่อนข้างก็คือเราสนับสนุนในเรื่องการใช้เทคโนโลยีเพื่อรองรับกับ
ค่ะ
อนาคต แล้วก็รวมถึงการเข้าไปสถานประกอบการด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะในเทคโนโลยีต่างๆที่เราต้องเรียกว่าสนับสนุนน้องๆนักศึกษานะคะอันนี้ในปัจจุบันของการทำงานจริงๆเนี่ยเขามีการใช้ขั้นตอนหรือว่า วิธีการใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยไหมคะอาจารย์
ถ้าในสถานประกอบการเท่าที่ตอนได้เป็นนิเทศอะนะคะ
ค่ะ
นักศึกษาก็จะได้ใช้โปรแกรมใหม่ๆอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมที่เป็น render ที่จะแบบเหมือนเป็น concept ที่จะไปเล่าหรือว่าไปคุยกับลูกค้าที่เป็นขั้นตอน schematic อะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวในชั้นเรียนอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีตัวโปรแกรมอยู่ไม่ว่าจะเป็น Revit อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มี AutoCAD นะคะ แล้วก็มี BIM ที่อยู่แต่ว่าต้องทำภายใน สตูดิโอค่ะแต่ถ้าเป็นออกไปนอกห้องก็นักศึกษาหลายคนก็จะมี
ค่ะ
license หมายถึงว่ามีในใส่ในโน้ตบุ๊กส่วนตัวค่ะ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยนะคะเราขยายความแล้วนะคะคุณผู้ฟังบางท่านที่ฟังอยู่ว่าสาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมศาสตร์เองเนี่ยนะคะทำไมมีความเชื่อมโยงยังไงอย่างที่อาจารย์อธิบายนะคะแต่วันนี้ค่ะในสิ่งที่เราจะมาคุยกันนั่นก็คือการเปิดติวนะคะการเตรียมความพร้อมเรียนต่อมหาวิทยาลัยในวิชาชีพสถาปนิกค่ะอาจารย์ครับวัตถุประสงค์หรือว่าที่มาของการจัดโครงการนี้ค่ะเรามีที่มาอย่างไงบ้างคะ
ในตัววัตถุประสงค์อะค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าอาจารย์หน่อยจะขออนุญาตเล่ารวมๆนะคะ อันดับแรกก็คือ ส่วนใหญ่อะค่ะ ตอนนี้ก็คือเด็กนักศึกษาได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ปริญญาตรี ขอโทษค่ะ ตั้งแต่ระดับม.ปลายบางทีก็คือคัดเลือกมาแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่มัธยมต้นเลยว่าเฮ้ยเราสนใจจะเป็นสถาปนิกนะ เขาก็จะเรียนวิทย์สถาปัตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอในขั้นตอนอย่างเงี้ย บางทีเด็กบางคนก็คือเพิ่งมาเปลี่ยนใจเปลี่ยนจากหมอหรือเภสัชอะค่ะมาติวก็จะมีแกลบช่องว่างที่เด็กบางคนอะตอนตั้งแต่เรียนม.ต้นเนี่ยได้ลองผิดลองถูกอะค่ะ ก็คือเหมือนเอ๊ะฉันชอบจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเราไม่ได้แบบอยากฟิกแค่เด็กม.ปลายอะค่ะ อยากให้แบบเด็กม.ต้นที่ตัวเองอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าฉันอยากทำอาชีพอะไรให้ลองมาติว
อืม
มันก็เหมือนการใช้เวลาว่างวันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะค่ะ แทนที่เราจะอยู่บ้านที่แบบจะทำกิจกรรมที่อาจจะใช้เวลาเยอะ แต่ว่าได้คุณน้อยอะค่ะ อันนี้ก็มาเจอรุ่นพี่ด้วยนะคะ ในตัวตอนที่เรียนติวอะค่ะ จะมีรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ก็ เขาก็จะเข้ามาช่วย support อาจารย์ดูแลน้องๆและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะเราก็จะมีการทำ portfolio อะค่ะหมายถึงว่า
อืม ค่ะ
นักศึกษาที่เรียนแล้วทำตัวชิ้นงานแล้วอะค่ะจะโดน การเรียนในตัวคอร์สอะค่ะตัวหลังๆเนี่ยจะทำรูปเล่มที่เป็น portfolio หมายความว่าคุณสามารถเอาไปใช้เมื่อเป็นม.ปลาย portfolio เนี่ยหลายคนชอบเข้าใจว่าฉันมีเล่มเดียวจริงๆเราอาจจะมี
ค่ะ
port ที่เห็นพัฒนาการนะคะอย่างเช่นตอนม .3 เราก็มี port ได้นึกออกไหมคะว่าเอ้ยเราไปติวอันนี้มาพอม.4
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี้ยค่ะมันก็เห็นพัฒนาการยิ่งถ้าสมมติว่าเราเข้ามาแล้วแบบได้ติวแล้วมันได้ port ไว้อะค่ะมันจะเห็นพัฒนาการว่าเฮ้ยว่าตอนม.3 เนี่ย มันกำลังแบบคลุกคลิกคลุกคลิกพอม.6 ปุ๊บนึกออกไหมคะพื้นฐานที่มีเนี่ยเฮ้ยเราเข้าใจสเกลเราเข้าใจลักษณะของตัวการจัดวาง
อืม
element ของ องค์ประกอบอะค่ะคนรดต้นไม้ในการเขียน perspective ถ้าสมมุติว่าในความคิดเด็กส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
portfolio ถือไปเล่มเดียวแต่ถ้าเรามี4เล่มและแต่ละเล่มมันเป็น part แต่ละปีที่เรามีพัฒนาการอะค่ะมันน่าจะดีกว่าแล้วมันก็ทำให้เราเห็นว่าเราจริงจังแล้วก็ตั้งใจอยากเป็นสถาปนิกด้วยค่ะ
ค่ะโครงการนี้ค่ะอาจารย์เราเริ่มต้นมากี่ปีแล้วอะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2อะค่ะแต่ว่ารอบครั้งที่แล้วอะค่ะเราเปิดแล้วก็มีลักษณะของคือมันค่อนข้างชนแบบ
ครั้งที่ 2ค่ะ อืม
กับหลายๆมหาลัยด้วยแล้วก็มันเป็นชนช่วงแบบปิดเทอมอะค่ะแต่รอบปิดเทอมคราวที่แล้วรู้สึกจะเป็นตุลามั้งค่ะมันจะชนอะค่ะแล้วคราวนี้ปัญหาก็เหมือนประมาณมีการแย่งลูกค้ากันอันนี้พูดจริงๆว่ามีการแย่งลูกค้าก็จะมีเด็กหลายคนแบบวิ่งไปหลายๆที่อะค่ะที่เปิดแต่รอบนี้เราก็เลยคุยกันในทีมว่าถ้าเกิดมันเป็นรูปแบบของเสาร์กับอาทิตย์อะค่ะซึ่งเด็กส่วนใหญ่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นวันหยุดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ มันก็จะทำให้เด็กที่เข้ามาค่ะคือสามารถเขาเรียกไงเลือกเวลาได้อะค่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
มันมีทั้งหมด6 section นะคะในตัวโปรแกรมของการอบรมอะค่ะเฮ้ยวันนี้สะดวกเงี้ยค่ะก็เข้ามาในวันนั้นๆซึ่งมันก็จะมีทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์อะค่ะ
ค่ะ อืมก็คือเลือกตามที่ตัวเองอยากว่างในวันนั้น6 section นี้ค่ะอาจารย์คะมันมีความเหมือนหรือว่ามีความต่างไหมคะในแต่ละ
ใช่ค่ะ
section อะค่ะ
อ๋อ6 section นี้เรา คัดสรรมาแล้วค่ะว่ามันเป็นการเติมเต็มช่องว่างสำหรับ คนที่อยากจะมาเติมเต็มเพื่อจะทำให้ตัวเองอะค่ะสมบูรณ์แบบขึ้นในการลองผิดลองถูกครั้งนี้ค่ะจริงๆที่อาจารย์หน่อยบอกลองผิดลองถูกคือจริงๆการเรียนในมหาวิทยาลัยอะค่ะมันไม่ใช่เป็นคำตอบว่าทุกคนนะคะจะเหมาะกับเป็นสถาปนิกบางคนที่เห็นนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
Gen Z อะค่ะ เรียนไปถึงปี3ก็จะพบว่าเฮ้ยฉันไม่อยากทำอาชีพนี้เลยอย่างเงี้ยก็เจอนะคะ
ค่ะ
บางทีคนเรียนหมอก็ยังพบว่าเฮ้ยฉันกลัวเลือดมากเลยถึงฉันอดทนมา3ปีจนจะใกล้แล้วใช่ไหมคะเหมือนเดินมาครึ่งทางแล้วก็ยังไม่ชอบฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราอ่ะได้ทดลองหรือว่าได้มาลอง ดูว่า section สำคัญพวกนี้6ด่านเนี้ยเราชอบจริงๆนะตั้งแต่ม.2 หรือม.3 อะค่ะมันน่าจะเป็นประโยชน์กว่าที่เราจะมาลองผิดลองถูกตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วจริงไหมคะ
ค่ะ
ก็ใน6 section นะคะก็จะมีวาดเส้นนะคะ
วาดเส้นนะคะ
วาดเส้นใช่
ค่ะ
วาดเส้นหลายคนก็คือจะรู้สึกว่าฉันวาดรูปได้ฉันต้องลากเส้นได้ไม่จริงนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะบางคนก็คือลากเส้นได้ดีมากแต่พอเอามารวมเป็นภาพอะค่ะมันก็อาจจะออกมาแบบมันเป็นภาพที่ไม่เป็นภาพอย่างเงี้ยค่ะส่วน section ที่2คราวนี้ก็คือหลังจากที่เราได้เส้นเหมือนเราคุมตัวเองได้จากมืออะค่ะเพราะว่าตอนที่เราลากเส้นเนี่ยเราต้องคุมได้ว่าเราหยุดหรือว่าเรากดน้ำหนักหรือเราเน้นเส้นอะค่ะ
ค่ะ
อันที่2จะเป็นวาดภาพคล้ายๆหุ่นนิ่งอะค่ะอันนี้ก็จะคล้ายๆพวกศิลปกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าประเด็นอันนี้ก็คือคราวที่แล้วเมื่อกี้เราลากเส้นใช่ไหมคะครั้งนี้เราต้องรู้เรื่องสัดส่วนค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องสามารถเทียบได้เพราะว่าวัตถุที่อยู่ข้างหน้าค่ะมันไม่สามารถโหเอาตารางมานั่งวัดสเกลใช่ไหมคะแต่เราต้องเทียบว่าไอ้ช่องเนี้ยที่เราเห็นในกรอบภาพอะค่ะที่เหมือนคนถ่ายรูปก็จะแบบสร้างเฟรมใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วถ้าเราเป็นช่องที่เราย่อลงมาเป็นลงในกระดาษอะเราจะเขียนในสัดส่วนที่เป็น proportion รวมอะค่ะเพี้ยนไหมนั่นแหละค่ะถัดมาใน
อืม
section ที่3ก็คือหลังจากที่เราแบบเขียนตัวเหมือนเราเห็นภาพเหมือนแล้วเราเขียนมาได้ใช่ไหมคะครั้งเนี้ยเหมือนเราอ่ะจะต้องเขียนเป็นทัศนียภาพค่ะก็จะมีทั้งภายในภายนอกก็หมายความว่าถ้าเด็กคนนั้นที่เรามาติวกับทางทีมเรานะคะองค์ประกอบที่มีเนี่ยคุณจะสามารถเอา portfolio นี้ไปยื่นทั้งสถาปัตยกรรมภายในแล้วก็ตัวเป็นแบบ architecture ได้ค่ะก็คือเป็นพวกเรียนสถาปัตย์ก็ได้หรือเทคโนโลยีสถาปัตย์ของคณะเราก็ได้ค่ะต่อมา
ค่ะ
section ที่4ใช่ไหมคะก็หลายคนนะคะพอวาดคนรดต้นไม้ได้ละออมเป็น perspective เสร็จปุ๊บปัญหาเกิดขึ้นทำไม่ทันอะค่ะคือเวลาทำ sketch design เนี่ยเขาให้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงลงสีด้วย
ค่ะ
เต็มที่ก็ไม่เกิน2ชั่วโมงทำไม่ทันคือขาดลงสีบ้างอะไรอาจารย์เขาก็จะมีเทคนิคให้หมายถึงว่าใน section ตัวนี้นะคะถัดมา ถ้าสมมุติว่าเราอะอยากทำมือแต่คราวนี้เราอะอยากทำอะไรเพิ่มให้มันแบบมากกว่ามือซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีก็เป็นดิจิตอลอะค่ะก็จะมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วค่ะก็มีประสบการณ์เป็นสถาปนิกที่ทำงานประกวดชำนาญมากเลยก็คือได้รางวัลมาตลอดเลยก็กลับมาสอนติวเนี่ยแหละค่ะสำหรับ นักศึกษาหรือว่านักเรียนที่สนใจก็สามารถมาได้ก็เป็น digital design ค่ะก็สามารถใช้เครื่องมือต่างๆนานาซึ่งอันนี้เรามีห้องที่เข้าไปอบรมนะคะมีโปรแกรมอะไรเรียบร้อยเลยและถัดมาหลังจากนั้นปุ๊บเหมือนเราได้ตัวผลงานมาหลายๆชิ้นใช่ไหมคะก็มารวมเล่มทำ portfolio ค่ะเนี่ยแหละค่ะทั้งหมดก็จะมี6 section ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะแล้ว ฟังดูแล้วนะคะมันเป็นการต้องเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่มันต้องมีพัฒนาการตั้งแต่1ไปจนถึง6นะคะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าใครบางท่านบอกว่าเอาล่ะ
ใช่
section 1เนี่ยอาจจะมาไม่ได้ได้เป็น section 2หรือว่า3หรือว่า5อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะได้ไหมคะตรงเนี้ยค่ะ
จริงๆถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะ รู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะทดลองอะค่ะแนะนำว่าอยากให้มาแบบครบทั้งโปรแกรมเลยอะค่ะเพราะว่ามันจะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยเราอะไปเติมเพราะจริงๆการเรียนที่เป็นลักษณะการที่ต้องใช้พัฒนาการนะคะมันไม่สามารถเรียนวันเดียวแล้วทำได้ถูกไหมคะมันต้องอาศัยการที่เราต้องฝึกฝนนะคะไม่งั้นมันคงไม่โดนเรียกว่า
ค่ะ
practice ก็คือการปฏิบัติที่เราต้องมีการทำซ้ำซ้ำซ้ำเหมือนการวาดรูปอะค่ะเราวาดวันแรกอะค่ะไม่สวยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆฉะนั้นโครงการนี้มันก็เลยจะพยายามเกิดขึ้นทุกๆปีอะค่ะเพื่อให้เด็กที่ปีที่แล้วมาปีนี้มาเราก็จะเห็นพัฒนาการนะคะฉะนั้นถ้าสมมติว่า ลง section นี้ไม่ได้แล้วมาเรียน section หนึ่งมันโดนแยกขาดกันได้ค่ะเพียงแต่ว่าตัวเราเองอะค่ะจะไม่สามารถ
ค่ะ
forecast ได้ว่าเฮ้ยฉันทำได้ไหมอะหมายถึงเรื่องนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ใจอะค่ะที่วางโปรแกรมไว้6ก็คือไว้เพื่อให้ทุกคนอะค่ะค่อยๆเดินไปด้วยกันเหมือนเราก้าวขึ้นบันไดค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าขั้นแรกจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะอาจารย์แล้วก็ทำได้ไหมค่ะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็คือขั้นแรกมันคือเรื่องของการบอกว่า
ใช่ ค่ะ
ลายเส้นนะคะ
ใช่ลากเส้นค่ะ
ที่บางท่านอาจจะมองว่าตัวเองโอ้โหเราก็เป็นคนวาดรูปเก่งนะแต่ว่าในแง่ของสถาปัตย์เนี่ยมันมีความต่างอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะกับการวาดรูปปกติอะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างสมมุติว่าปกติอะค่ะถ้าเราลากเส้นสมมุติว่าถ้าเราลากเส้นตรงอะค่ะ
ค่ะ
ลองลากแล้วดูซิว่าเราลากอะบางคนก็คือท้องมือดำปิดปีเลยนะคะแล้วลากแล้วกระดาษก็ดำเลยแล้วบางคนบอกเนี่ยฉันลากตรงมากเลยนะแล้วลากแล้วกดดินสอแบบแทบจะทะลุเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆตอนเราสเก็ตอะค่ะมันก็จะมีเขาเรียกว่า middle ground background foreground ใช่ไหมคะตัวองค์ประกอบเราสามารถไล่น้ำหนักได้ค่ะจากตัวมือเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตัวองค์ประกอบที่มีอะค่ะเส้นมันมีน้ำหนักของมันเอง
ค่ะ
แล้วตัวมันเองนอกจากมีน้ำหนักมันก็จะมีการลงแรงเงาอะค่ะซึ่งองค์ประกอบพวกนี้ค่ะอาจารย์เขาจะสอนมีเทคนิคที่ทำให้ท้องมือไม่ดำนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าถ้ามาคุณก็จะได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์เขาสะสมประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดสำหรับ นักเรียนนักศึกษาที่สนใจอะค่ะ
ค่ะสำหรับคุณสมบัติค่ะอาจารย์คะจะเริ่มต้นรับสมัครอยู่น้องๆในชั้นไหนได้บ้างคะที่จะสามารถเข้ามาร่วมกับการติวกับเราค่ะ
สำหรับคุณสมบัติอะค่ะจริงๆเราอะอยากรับตั้งแต่เด็กม.ต้นเลยนะคะแต่เท่าที่เปิดรับมาค่ะก็จะเป็นเด็กม.ปลายประมาณม.4
ค่ะ
ม.5 แล้วนะคะแล้วก็บางคนก็คือม.6 แล้วก็มาทำ portfolio อะค่ะฉะนั้นคุณสมบัติที่มีค่ะ ใจมันได้ก่อนเลยค่ะถ้าใจแบบอยากเรียนรู้และสนุกอะค่ะก็คือมาได้ทุกคนเลยค่ะเพราะว่าราคาในการเรียนแต่ละคอร์สอะค่อนข้างถูกมากแล้วไม่เหมือนประมาณว่ามาแล้วได้เครื่องมือกลับไปด้วยอะค่ะฉะนั้นก็เลยอยากสรุปว่าคุณสมบัติที่มีก็คือขอให้ใจได้ก่อนค่ะใจอยากเรียนรู้แล้วก็อยาก เขาเรียกไงมาเติมเต็มอะค่ะสิ่งที่เราอยากรู้แล้วส่วนวัยอะค่ะจะเป็นเพราะว่ารอบที่แล้วมีวัยทำงานก็มานะคะ
ค่ะ
ก็คือไปทำงานที่อยู่สุพรรณบุรีอะค่ะอยู่มีต่างจังหวัดตั้งหลายคนแล้วก็
อืม มาไกลมากค่ะ
ใช่แล้วก็มาเรียนเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเขามาในวันที่เขาหยุดพอดีเพราะปกติมันอาจจะเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะคราวนี้ได้เจอตัวเป็นๆเลยได้แบบสอนเอ้ยได้ดูปัญหาเพราะว่าถ้าเราเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะไม่เห็นปัญหาถูกไหมคะมันก็จะเหมือนเห็นแค่ภาพของ
ค่ะ
Product และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราได้เครื่องไม้เครื่องมืออะค่ะอย่างเช่นได้ดินสอได้เครื่องมือจริงๆที่คุณจับใช้และอาจารย์เขาเลือกเป็นมาแล้วว่าเครื่องมือเนี้ยดินสอยี่ห้อเกรดเนี้ยเหมาะกับการทำอันนี้อันนี้ฉะนั้นมันก็จะได้เครื่องมือในราคา 1,500 บาทแต่ว่าคุณได้เครื่องมือกลับไปแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือแม้กระทั่งมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มพร้อมอะค่ะ
อืมค่ะคือเราเตรียมให้ทุกอย่างเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
1,500 คือตอน1 section ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ต่อหนึ่ง section ค่ะแต่ว่าถ้าเรา
ค่ะ
สนใจแล้วแบบลงเพิ่มอะค่ะหมายถึงว่าลงครบเลยหรือว่าลงมากกว่า5 section อะค่ะจริงๆลงมากกว่า5
ค่ะ
section ก็ลง6เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ลด 10% ด้วยนะคะ
อืมนะคะลดอีก 10% ลงเลยรวดเดียวนะคะการรับสมัครทราบว่าถึงวันที่31กรกฎาคม2568นะคะแต่ว่าการเริ่มติวล่ะคะอาจารย์คะจะเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนคะ
วันที่เริ่มติววันแรกอะค่ะจะเป็น24สิงหาคมค่ะเป็นวันอาทิตย์ที่24นะคะ24สิงหาคม68นี้ค่ะ
อ๋อ24สิงหาคม68ก็คือเป็นวันอาทิตย์เริ่มก่อนนะคะ และสถานที่ที่เราจะติวล่ะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้สถานที่ก็จะเป็นที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อะค่ะชั้น7ค่ะจะเป็นห้องกระจกที่แบบมานั่งเรียนเสร็จก็ คนข้างในแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่มาก็สามารถนั่งรอบริเวณที่เป็นเหมือนคอริดอร์ได้ค่ะ
อืม ค่ะก็ที่คลอง6ปทุมธานีนะคะเริ่มต้นคอร์สแรกนะคะ24สิงหาคม2568นี้นะคะอาจารย์คะอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะช่วงของการเปิดติวเนี่ยมีหลายพื้นที่หลายสถาบันการศึกษาหลายสถาบันการสอนติวที่เขาเปิดพร้อมกันในช่วงของการเปิดภาคเรียนนะคะช่วงของการปิดเทอมขออภัยค่ะทีนี้เนี่ยปีนี้เราเปิดก่อนละนะคะเราก็อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของจุดเด่นกันสักหน่อยนะคะของที่นี่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ได้ค่ะ
ผู้ที่มาเรียนที่นี่ค่ะเขาจะได้รับเรียกว่าเป็นประโยชน์หรือว่ามีความโดดเด่นหรือว่าเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นบ้างค่ะ
ถ้าเป็นจุดเด่นเท่าที่เราได้ feedback จากรุ่นที่แล้วนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือใกล้ชิดอะค่ะก็คือ อาจารย์ที่สอนก็คือ ปกติอะค่ะ นักเรียนที่เป็นม.ปลายอะนะคะด้วยความที่อาจจะติววิชาการด้วยก็เลือกที่จะเรียนคอร์สแบบออนไลน์ใช่ไหมคะคราวนี้ก็จะได้รับ
ค่ะ
feedback ว่าก็คือเหมือนเขาจะเห็นแค่ชิ้นงานแต่ถ้าอันนี้คือมันคือ เจอกันตัวต่อตัวเลยอะค่ะแล้วก็มีที่เป็นบรรดารุ่นพี่อะค่ะที่สอบติดแล้วแล้วก็เป็นรุ่นพี่ปี1ปี2อะค่ะเข้ามาช่วยดูแลด้วยฉะนั้นความใกล้ชิดก็คืออันดับหนึ่งเลยที่ได้การตอบรับมาว่าเยี่ยมมากนะคะแล้วก็การสอนนะคะก็จะได้รับคำชมว่าอาจารย์สอนเป็นลำดับคือเริ่มจากคนที่ไม่รู้อะค่ะแล้วก็ค่อยๆเรียงลำดับซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็น feedback ที่เขาไปที่มหาลัยอื่นนะคะก็เหมือนข้ามขั้นเลยว่าเอ้ยเขาน่าจะรู้แล้วซึ่งเด็กบางคนมาเนี่ยก็คือไม่รู้อะไรเลยนึกออกไหมคะแบบมาเริ่มต้นจากที่นี่ศูนย์เลยฉะนั้นถ้าเรามาเริ่มต้นที่เราอะค่ะเราสอนเริ่มต้นจากศูนย์สำหรับคนที่ไม่รู้อะค่ะก็คือมีการเริ่มแบบเป็นลำดับถัดมานะคะเราได้ทำจริงแล้วรู้จริงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
product สุดท้ายเราต้องได้ portfolio ก็แสดงว่าเราไม่ใช่ทำแค่ผลงานที่ออกมาคุณสามารถเซ็นชื่อและนี่คือผลงานของฉันเพราะบางคนก็อย่างส่ง portfolio แล้วก็มีการคอมเมนต์ว่างานนี้คุ้นๆเหมือนไป จับสแกนมาซึ่งก็ plagiarism นะคะก็คือมีการปลอมแปลงซึ่งอันเนี้ยมันเป็นงานเราแน่ๆเราเซ็นลายเซ็นลงวันที่ได้เลยลงเวลาได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นงานของคุณแล้วก็เป็นผลงานที่อยู่ใน portfolio จริงๆและสุดท้ายนะคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามันตรงจุดเพราะเราจะได้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นที่เราใช้อะค่ะวันที่เราเรียนติวคอร์สนี้เลยก็แสดงว่ามันก็จะตรงไม้ตรงมือว่าเฮ้ยดินสอด้ามนี้เราจับมาเหลี่ยมนี้มุมนี้อ๋อนึกออกไหมคะมันก็จะทำให้ตอนที่เราไปใช้เนี่ยภาพจำอะค่ะมันจะมีผลต่อการทำงานพวกนี้คือมันจะมีความสนุกอ๋อจำได้ว่าอาจารย์คนนี้สอนแล้วบรรยากาศเป็นแบบนี้ก็พวกเราก็เน้นอยากทำให้ทุกคนที่เข้ามาเรียนค่ะประทับใจด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์รวบกันมาเลยนะคะใครที่สนใจตอนนี้อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานก็ได้นะคะแต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าใจรัก ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใช่ค่ะ
เราจะทำได้ไหมแต่ว่าขอลองก่อนแล้วกันนะคะก็สมัครกันมาได้นะคะช่องทางค่ะอาจารย์ขาในการสอบถามข้อมูลหรือว่าการสมัครค่ะ
ก็จะเป็นเพจที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อะค่ะเพจคณะซึ่งหลายคนอาจจะมีการติดตามแล้วแล้วก็จะมีฟีดขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนฟีดเนี่ยจะทยอยขึ้นรู้สึกว่าจะประมาณ 2-3 วันขึ้นทีอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมันมีกิจกรรมคณะค่อนข้างเยอะก็ติดตามที่เพจของคณะได้ค่ะ
ค่ะแล้วจะมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะของทางคณะสถาปัตย์ค่ะ
ตอนนี้กิจกรรมอื่นๆก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะพอเปิดมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีทั้งไหว้ครูแล้วก็จะมีกิจกรรมพวกแบบเฟชชี่อะค่ะต่างๆนานาแล้วก็รวมถึงมีประกวดที่เป็นดาวเป็นเดือนด้วยนะคะก็จะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอก็ติดตามในเพจ
อืม
Facebook อะค่ะแล้วก็จะเห็นกิจกรรมแล้วก็มีรุ่นพี่ที่แบบอาจจะมีเลือกคัดเลือกน้องแล้วก็จะมีประธานสโมกิจกรรมเยอะค่ะ
โอ้ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเปิดภาคเรียนนะคะพี่ๆที่เข้าไปเรียนนะคะน้องๆที่เข้ามาเรียนเป็นนักเรียนใหม่นี่ก็อาจจะต้องมีเรื่องของการปรับพื้นฐานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็มีปรับพื้นฐานนะคะตอนนี้ที่ก่อนที่จะมาก็มีการปรับพื้นฐานไปแล้วนะคะแล้วก็เรียนเสร็จสิ้นไปแล้วรู้สึกจะประมาณเกือบ1อาทิตย์อะค่ะแล้วก็ล่าสุดเห็นทางผู้บริหารว่าอาจจะมีโครงการที่แบบเป็นติวนะคะอาจจะเป็นช่วงประมาณเดือนตุลาค่ะหลังจากที่ใครลงคอร์สนี้แล้วเสร็จเนี่ยอาจจะแบบลง
ค่ะ อืม
regis เพื่อจะลงเรียนฟรีได้อีกต่อเนื่องก็กลายเป็นว่าเหมือนซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะ
ก็น่าจะมีกิจกรรมขึ้นมาน่าประมาณช่วงปิดเทอมละค่ะ
อา นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะท้ายนี้ค่ะอยากให้ทางอาจารย์สรชาต้องเรียกว่าเชิญชวนนะคะคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะในการเข้าร่วมกับการติวนะคะการเตรียมความพร้อมเรียนต่อมหาวิทยาลัยในวิชาชีพสถาปนิกค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของที่คณะนะคะก็อยากเชิญชวนนักเรียนนะคะตั้งแต่ระดับม.ต้นนะคะที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอ่ะอยากจะทำอาชีพอะไรแล้วก็อยากประกอบวิชาชีพอะไรอะค่ะก็อยากให้ลองมองวิชาชีพนี้ค่ะเพราะจริงๆสถาปนิกอะค่ะทุกคนมีในตัวอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือทรัพยากรที่เราเห็นอยู่ก็คือเราต้องมีบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งในการคนที่จะสร้างบ้านได้ดีสุดจริงๆไม่ต้องเป็นใครเลยก็ตัวเราเองบ้านเนี่ยมันออกมาเพื่อเราแล้วเราก็สร้างเพื่อเราอยู่เองฉะนั้นการที่เราหา solution ว่าเราอยากจะทำอาชีพอะไรอะค่ะก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อะค่ะของ6เป็น solution ที่รองรับสำหรับเด็กที่อยากจะทดลองแล้วก็อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะก็ถ้าใช้โอกาสนี้ได้ก็เชิญชวนนะคะลงทะเบียนนะคะแล้วก็วันที่24สิงหาคมอะค่ะ2568เปิดคอร์สวันแรกอยากเจอทุกๆคนนะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดร.สรชา ไววรกิจอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ งานนี้นะคะคืออาจารย์เขาบอกว่าเมื่อครั้งที่แล้วนะคะคุณผู้ฟังคะก็คือเป็นเรื่องของออนไลน์เนาะบางทีเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าวิธีการทำยังไงแต่ว่าผลงานที่ทำออกมาปุ๊บเนี่ยมันไม่เท่ากับการที่มา onsite นั่นก็คือเขาจะมีการจับมือเลยแหละพูดง่ายๆว่าจับมือเราในการสอนที่จะเขียนนะคะแล้วก็ใครที่มี topic หรือว่ามีคำถามอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางสถาปัตย์ จะเรียนดีไหมจะเรียนยังไงเขาเรียนแบบไหนกันบ้างนะคะก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับทั้งอาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ในงานนี้ได้นะคะติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่ Facebook นะคะของคณะสถาปัตย์นะคะมทรธัญบุรีนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องของเราในวันนี้ค่ะกับรายการ RMUT Talk ค่ะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ